ก็อยู่กับ Rollercoin นะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อเครื่องนี้ครับผม นี่ เครื่อง Happy Easter ครับ ผมจัดไอ้นกนี้มาแล้วแต่ว่า ไข่นี่มัน 30 RLT นะครับ ก็พลัง 80,000 ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเปรียบเทียบเครื่องมาก่อน ดูเครื่องละ7พลัง <laughs> 2 วัน ดูเครื่องแบบแรกๆมาก่อนนะครับ เครื่อง 15 RLT พลังแบบ แต่ว่าพอเวลามีเครื่องมาขายอย่างนี้จะเป็นแบบว่าสต็อกที่แบบว่า คนที่เล่นมาก่อนจะแบบใช้เครื่องนี้แบบว่า ซื้อเยอะแล้วก็แบบ ได้พลัง เพิ่ม อะไรเงี้ยครับ เครื่องก็แบบตกอันละ100 ดอลลาร์ อันนี้99เหมือนกันเลยพลังต่างกัน แต่ว่าพลังต่างกันราคาต่างกันด้วย แต่เกมวันนี้มันเหมือนแบบเราต้องใช้แบบโบนัสนะครับ เนี่ย เราต้องสะสม แบบทุกเครื่องนะครับ มันจะมีโบนัส เหมือนเครื่องนะครับเหมือนเครื่องที่ผมมีนะทุกเครื่อง ชั้นนี้ผมเว้นว่างไว้ครับ แล้วชั้นท้ายผมเอาเครื่องแบบซ้ำๆ ใส่ไว้เอาไว้มีเครื่องใหม่เข้ามาจัดใหม่ ผมว่า ไม่รู้ผมชอบสะสมนะครับ เนี่ย อันนี้เครื่องเป็นดาว เดี๋ยวผมจะ มาอธิบายให้ฟังครับผม เนี่ยครับ เครื่อง อันนี้คือเครื่องที่เขาแบบเพิ่งออกมาขายนะครับ เดี๋ยวผม ขอ พาเพื่อนๆไปดูย้อนมาตั้งแต่ เครื่องแบบไม่ผมยังไม่ได้ซื้อเลย ซื้อกันดีกว่า นี่ครับผม ก็คือเครื่อง Happy Easter นะครับ ผมกลัวเดี๋ยววันไหนไม่ได้ซื้อพลังต้อง ได้โบนัสต้อง 1% แล้วก็ได้พลัง 800,000 ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเครื่องอื่น ที่มีอยู่ในตลาดนี้ถือว่าถูกมากครับ ผมยังไม่มีด้วย ก็จัดไป เอามาใกล้ๆแม่มัน โอ้โห ชั้นหนึ่งพอดีเลย อ๋อนี่เป็นกระต่ายนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นกระต่าย อ๋อ เครื่องเป็นกระต่ายนี่ เนี่ยครับเพื่อนๆทุกเครื่องมันจะมีโบนัสครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมีโบนัส119ครับ เนี่ยทุกเครื่องมันก็แบบโบนัสแบบเพื่อนๆลองสังเกตดูครับ ผมไล่มาตั้งแต่ที่ผมเริ่มเล่นตอนที่เป็นซีซั่น1อะไรครับผมไม่รู้จัก ผมเพิ่งมาเห็นตอนแบบว่าประมาณ ซีซั่น2แล้วครับ เนี่ย เครื่องรุ่นแรกๆเมื่อก่อนเกมที่เกมออกมาแรกๆครับ ก็มีอย่างนี้มา ผมทันอันนี้แต่อันนี้ไม่ทันครับ อันนี้ก็ทันแต่ไม่มีเงินซื้ออันนี้เหมือนจำไม่ได้ แต่อันนี้ผมทันแต่ผมก็ ยังเล่นไม่ค่อยเป็น เนี่ยครับอันนี้ก็ทันแต่ว่าแบบผมไม่มีเงิน ไม่รู้ว่ายังไงแบบไม่ค่อยมีตังค์ด้วยช่วงนั้นก็ดูๆไปก่อน แล้วก็เครื่องนี้มันยังไม่เคยมีมาขายนะครับ นี่มันก็มีเปิดสุ่มกล่องสุ่มกล่องสุ่ม กล่องสุ่มแบบว่าอันนี้ผมตอนนั้นผมไม่มีตังค์กล่องสวยมากเลยตัวนี้ผมก็อยากได้ กล่องละ50ครับกล่องฮาโลวีน โหเครื่องนี้ก็เจ๋งแล้วผมยังไม่มี เครื่องไหนที่ยังไม่มีมันยังไม่เป็นแบบสีครับเพื่อนๆโบนัสเยอะเครื่องนี้ ผมอยากได้มีคนมี13คนเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆให้เพื่อนๆมาสังเกตดูตรงนี้ครับ จะมีแบบแค่13คน supply ว่ามีใครมีเท่าไหร่ครับเนี่ยครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นพลังเนี่ยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเริ่มดูตรงที่ผม เริ่มมี ผมเรื่องแรกผมก็ซื้อไงครับเพื่อนๆ ซื้อนิดหน่อยตอนแรกมาเล่นแรกๆซื้อเครื่องนี้ครับ ตอนนั้นเพิ่งหัดใช้คริปโตใหม่ๆ แล้วก็เครื่องนี้ แล้วก็เก็บค่อยๆอันนี้ได้จากกิจกรรมครับ นานแล้ว ค่อยๆเก็บอันนี้ต้องใช้เหรียญ หมาซื้อครับเครื่องนี้ มีคนมีเยอะ แล้วก็พอเริ่มทำงานมีเงินอะไรก็ เริ่มมาซื้อนี่ ซื้อแบบว่าเป็นซีซั่นไปครับเริ่มนี่คือที่ซื้อซีซั่นแรกครับเพื่อนๆซื้อซีซั่นแรกได้โบนัสไป 5 6 7 7% แล้วผมจำไม่ได้ ค่อยๆซื้อ เนี่ยครับ ตอนแรกผมเห็นเครื่องนี้ ผมชอบมากเลยแต่เครื่องแบบพลังล้านเลยผมไม่มี ผมก็เลยแบบ ขอสัก700,000ขออยากได้เครื่องสักพลัง700,000มันน่าจะแรงอะไรเงี้ย 250 RLT ผมจำได้เลย เครื่องเนี้ย แล้วก็เครื่องนี้วันนึงมันก็มาวางขายครับ เครื่องนี้ผมได้มาจาก Season Pass อันนี้ซื้อตั้งหาก นี่ก็เป็น Season Pass หมดครับ เครื่องนี้เขาขายเวลาจำนวนจำกัดในตลาดครับ ขาย100 RLT อันนี้ผมเปิดกล่องฮาโลวีนได้ครับ ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วไม่ค่อยมีเงินกล่องฮาโลวีนกล่องละ50ครับ 50 RLT อันนี้เครื่องที่แบบว่าได้มาจาก เหมือน Rollercoin เขาแจกครับ นี่ผมก็เปิดกล่อง นี่ก็เป็น season ที่ผ่านไปครับ ล่าสุด แต่ season ที่จะถึงนี้ผมยังไม่ได้ซื้อครับ ผมรอวันหลังๆค่อยซื้อเพราะว่ามันจะถูก เนี่ยครับเพื่อนๆ แบบผมเก็บเล็กเก็บน้อยค่อยผสม ทีละ1ทีละ2ทีละ3ทีละ4% 1% นะครับเพื่อนๆ ค่อยๆเก็บ บวก4บวก1บวก1บวก1นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมเปิดกล่องนะครับ อันนี้หน้ากล่องละ20ถ้าจำไม่ผิดกล่องตุจีน นี่ครับเพื่อนๆ หลังๆนะถ้าเพื่อนๆสังเกต แบบผมไม่รู้นะ ดูเครื่องหลังๆแบบแต่มันก็อยู่ที่เราอยากซื้อหรือไม่อะไรนะแต่บางทีกล่องอะไรครับ เครื่องพลังมันถ้าได้ของดีก็ดีพลังดี แต่บางอันน้อยก็น้อยกระจิตริดเหลือเกิน โบนัสก็น้อยแบบ ต้องมีเยอะครับ <laughs> ถ้าเกิดเครื่องแน่นๆเลยทีละ2.5พลังสัก500อะไรเงี้ย อย่างเงี้ยแน่นครับ ผมว่าถ้าเป็นเครื่องตั้งแต่พลัง500,000ขึ้น1 ล้านไปนี่โหมีนี่แบบโบนัสเยอะๆด้วยแบบแน่นครับ เดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนดูเครื่องนี้ครับ ไอเป็นเครื่องที่ผสมผมก็เพิ่งหัด เราต้องมีเครื่อง2อันครับเพื่อนๆ ที่เป็นแบบเดียวกัน2อัน แล้วเราก็ต้องมีอะไรครับ ที่ว่ามันจะต้องการผสม เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดู ผมยังไม่มีผสม ผมผสมไปหมดแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดผมซื้อ Season Pass ผมจะผสมเครื่องนี้ได้ครับ นี่ผมมี2เครื่องแล้ว แต่ว่าผมยังขาดอะไรเนี่ยครับเพื่อนๆ แต่ว่า ใน Season Pass เนี่ยครับ มันจะทำให้เรา ได้อะไร2ชิ้นนี้ที่ผมแบบตามหาอยู่ครับ นี่ครับเพื่อนๆผมให้เพื่อนๆดูเครื่องผสม ผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าเครื่องไหนดีครับ ถ้ามาวางขายแล้วเพื่อนๆแบบสนใจอยากเล่น เครื่องหนึ่งที่ผมแบบบอกให้ เครื่องนี้ครับเพื่อนๆเอาเครื่องที่ผมหวังว่าผมจะได้มีแบบว่าผมมีครึ่งนะ ผมมีอันนี้ครับ ผมมีอันนี้ ผมมีครึ่งแล้ว วันล่าสุดผมก็ขายไปเหมือนเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ก่อน มี50เครื่อง แบบ ผมมารอ ผมก็ช้าเงินผมกำลังเข้า ผมก็รอกะว่าช้า5นาทีก็ไม่เป็นไร แบบแป๊บเดียวหมดเลยครับ เนี่ยครับ เพราะว่า เครื่องนี้ถ้าเกิดว่าผสมกันนะครับ พลังเท่ากับว่า2ล้าน แล้วก็โบนัส 6% นะครับ ถ้ามีเครื่องนี้อยู่แบบมันจะทำให้แบบว่า เหมือนตอนนี้ของเราอะโบนัสเราเริ่มสูงแล้วใช่ไหม ถ้าเรามีเครื่องแน่นๆอะที่แบบว่าเป็นพลังเดียวเลยครับ เพิ่มขึ้นมา มันก็จะแบบ ได้พลังเยอะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่แบบ โบนัส แบบเนี่ยครับ แบบไอ้ 0.25 นี่ก็ พอทนอะไม่รู้ไง ก็โอเคอะไม่ได้แต่มันต้องเก็บเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ กว่าจะได้ รวมกันเป็นหนึ่งเงี้ยครับ4เครื่อง เดี๋ยวถ้า ผมรอ ให้ Event Pass มันถูกๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ทำกิจกรรมกันบ้างไหมครับ ผมก็ไม่ได้ทำเลยครับเพื่อนๆ ก็มากดนิดหน่อยๆเกมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็เหมือนพอเรากดทีเดียวมันก็ได้ point แล้วครับ อย่างเช่นนี้ครับ มันบอกว่า subscribe to the Instagram page อย่างผมใช้ใน MacBook ถ้าผมก็กดแล้วมันเด้งมาอีกหน้า ผมกดปิดมันก็ติ๊กถูกครับผมก็ได้ point ครับ เนี่ยกด Twitter post มันเด้งมาอีกหน้าครับ มันเด้งมาอีกหน้าผมก็ กดปิดแล้วผมก็ได้ point ครับ Crypto Hammer น่าจะหมดละ เนี่ยครับเพื่อนๆ แล้วก็มันมีเครื่องนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเราจะได้ โบนัสทั้งหมดเนี่ย 16% ครับ ผมชอบเล่นชอบสะสมนะครับ มันทำให้เราสามารถไปขุดเหรียญที่เราต้องการได้ เหรียญ Ethereum เหรียญโซ เหรียญ Dogecoin เหรียญหมา เหรียญ BTC Bitcoin เหรียญ Binance มีอะไรให้คุณอีกนะ ผมจำไม่ได้ เนี่ยครับเพื่อนๆเวลาเราขุด อ๋อนี่ผมกดผิด เนี่ยเราไปตรงที่ My Power ที่ตรงพลังของเราเพื่อนๆกดลงมาแล้วมันจะมีให้เราสามารถสปรินพลังได้ครับว่าเราจะแบ่งพลังไง เนี่ยเพื่อนๆก็มาเลือกมันมีเหรียญให้ขุดนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญเว็บครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเหรียญ BTC นี่ก็เป็นเหรียญ ETH นี่ก็เป็นเหรียญ BNB Matic เหรียญ Dog เหรียญ Sol ผมว่าจะหันไปขุดเหรียญ Sol ครับ นี่ซื้อเครื่องหมดแล้ว ลองไหนๆก็ ลองเปลี่ยนพลังดูเลยครับเพื่อนๆเข้าไปขุดเหรียญ Sol สัก1วัน2วัน3วันอาจจะชิ้นหนึ่งดูว่าได้เท่าไหร่ กด เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่า ตอนนี้พลังของผมได้เท่าไหร่ เหมือนคลิปนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบ เกี่ยวกับเกมนี้ให้ได้มากที่สุดครับ ผลตอบแทนมันได้แต่ว่ามันได้ช้าครับ เหมือนว่าถ้าเกิดว่า เราเติมไม่เท่าไหร่อะถ้าเราอยากจะไล่คืนครบทั้งหมด เราต้องรอปีหนึ่งครับแล้วหลังจากปีนั้นอะ เราก็ รับเดี๋ยวถ้าเขาหยุดหักห้ามใจไม่ซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเราก็ต้องแบ่งว่า เราอะอยาก จะ แบ่งเป็นมิงนิ่งเหรียญทางเว็บเท่าไหร่หรือว่าเราจะแบ่งเป็นเหรียญที่เราชอบเนี่ย เก็บไปเท่าไหร่ เราควรจะเก็บเอาไว้แบบว่าไม่ควรจะแลกเอามาใช้ครับ แบ่งให้มันเป็นส่วนๆไปผมว่าน่าจะดีกว่า เดี๋ยวผมดูโซก่อนที่ว่าขุดได้ทุก10 นาทีเท่าไหร่ เหรียญมันเป็นไร อ๋อ แล้วข่าวแล้วครับผมหาเหรียญไม่เจอ นี่ไงเจอละ นี่ครับ ทุก10 นาทีผมได้ 0.00030 โซ ผมว่าดี มีเหรียญให้ขุดเยอะเลย เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ครับเราสะสมเครื่องที่บอกอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง เนี่ยครับเพื่อนๆเหมือนเครื่องทุกอันก็จะมีโบนัสปกติใช่ไหมครับนี่นิดๆหน่อยๆมันก็ดีแต่ละเครื่องที่เอามาผสมนะครับเพื่อนๆก็เหมือนเครื่องเดิมอันนี้เครื่องอันนี้อาจจะมีโบนัสแค่เครื่องที่แจกฟรีนะใช่ครับ 0.10 ประมาณนั้นนะครับผมว่าเหมือน 0.10% พอผสมก็ได้ 0.15 ก็ดีขึ้นมาหน่อยใช่ครับ เขาสัก ในแรกๆอย่างเงี้ยถ้าเราลองใช้เครื่องนี้ดูเราก็จะเข้าใจครับ ผมว่า เนี่ยแหละตอนนี้ตลาดเกมนี้มันจะเปิดแล้วนะครับ ผมว่า ไอ้เกมนี้มันก็ไม่ต่างกับแบบ การที่เราไปซื้อเครื่องขุดมาจริงๆเท่าไหร่เลย ผมไม่รู้นะแต่ว่าผมถามคนอื่นที่เขา อยู่แบบ อันดับต้นๆอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าเขา เหมือนว่าเราไปซื้อเครื่องจริงมาเลยอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่มั่นใจ แต่ ผมก็มาถึง เนี่ยครับแล้วผมรอซื้อ เครื่อง Event Pass ไล่โบนัสอีก 16.5% 16.5 บวก 19 119.65 ได้เท่ากับ136ได้ 136% โหแล้วผม ค่อยเก็บไปถึง 150% ได้เวลาซื้อเครื่องมาทีนึงเอามาใส่นี่ พลังน่าจะได้เยอะได้ ขุดได้แรงๆ เดี๋ยวผมลองคูณก่อนว่าวันหนึ่งผมขุดโซลได้เท่าไหร่ ก็ 0.00030256 คูณ 6 เพราะว่า 1 ชั่วโมงมี 60 นาที แล้วก็ คูณด้วย 24 เพราะว่าวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง วันหนึ่งผมก็จะได้ 0.043 โซล 0.043 โซล ผมก็เข้าไปเช็คในแอปว่าเท่ากับราคาเท่าไหร่ อยากรู้เหมือนกัน บ่อมันเล็ก บ่อโซมันเล็กครับ SOL เดี๋ยวผมชี้ให้เพื่อนๆดูว่าบ่อมันอยู่ตรงไหน บ่อมันก็ อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับอยู่ตรง Network Power ครับ ผมอธิบายให้เพื่อนๆฟังผมขอดูราคาก่อนว่า 0.043 โซผมได้เท่าไหร่ 0.043 ผมได้ 4.43 ดอลลาร์สหรัฐครับ เฮ้ย คุณเหรียญโซก็โอเคเนี่ย 0.043 งี้ผมว่าขุดแต่โซเลยดีกว่า ปล่อยไปเลยเพราะว่า รู้สึกว่าเหรียญโซมันจะยังแบบ ใช้ไม่ได้ครับ ผมมาขุดไปยาวๆเลย <laughs> ไม่มีใครมายุ่งเลยบ่อมันเล็ก ผมไม่รู้แล้วแต่ความคิดเพื่อนๆนะครับนี่ครับ เพื่อนๆอธิบายเพื่อนๆฟังครับ นี่คือ Network Power ครับ เหมือนว่า ทุกบ่อเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูมันจะมี นี่ครับ นี่ครับ นี่มีตัวเลขอยู่ ตัวเลขพวกนี้ก็คือเหมือนแบบ บ่อครับเพื่อนๆ บ่อเล็กบ่อใหญ่ก็เหมือนถ้าเหรียญที่เวลา แบบที่ผมจัดพลังแบบที่เอาให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ครับเนี่ย Spin Power เนี่ย เหมือนว่าถ้าผมเอาเหรียญไปที่เหรียญ RLT อย่างเงี้ย 100% ถ้ามันเป็นปกติเหมือนที่มันบอกตารางว่าอาทิตย์นี้นะ RLT 300% RLT 100% อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับเพื่อนๆผมก็จะ พอได้ RLT อยู่ 4.4 ไม่รู้ได้ประมาณนี้เลย เหรียญโซก็ได้เยอะดี ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ คนที่สมัครผ่านลิงก์ผมจะได้ 0.00001 BTC ครับ 04 ตัวครับ ไม่ผมเหลือเหรียญแล้วเนี่ย ก็ค่อยๆสะสมไปครับเพื่อนๆผมเอาเครื่องที่ชี้ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ครับเนี่ยครับ ค่อยๆบวกโบนัสโบนัสโบนัส เนี่ยทีละหนึ่ง ทีละสองบวกได้119แต่เพื่อนๆดูที่หนึ่งครับนี่ผมมีที่ หนึ่ง นี่คือที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับเพื่อนๆ เขามี4ชั้นนะครับเพื่อนๆ ปึ้ม แบบเป็นเครื่องแบบผสม แบบ เนี่ยเป็นเครื่องที่แบบแน่นๆทั้งนั้นเลยครับ มีเครื่องนี้ด้วยเครื่องนี้ 9% แล้วครับ พลัง2ล้าน โอ้โห แน่นทุกชั้นแหละ นี่ถ้ามีชั้น5เนี่ยผมว่าเขาซื้อชั้น5ทะลุออกไปแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ